คุณผู้ชมคะในปีที่แล้วลีโอเนล เมสซี่นะคะเคยปฏิเสธข่าวในการอำลาทีมชาติ แต่วันนี้ค่ะหลังจากแพ้จุดโทษให้ชิลีในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโคปาอเมริกานะคะลีโอเนล เมสซี่นั้นช็อกแฟนบอลค่ะ ประกาศเลิกเล่นทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยวัยเพียง 29 ปีเท่านั้นนะคะ ทั้งนี้ก็แน่นอนมีสาเหตุมาจากความอกหักนะคะที่ยิงจุดโทษไม่เข้า และอาร์เจนตินาได้เพียงรองแชมป์เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันค่ะ ถือเป็นวันฝันร้ายของลีโอเนล เมสซี่นะคะหลังจากพาอาร์เจนตินาเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จ แต่เมื่อสกอร์จบลงด้วยผลเสมอ 0-0 เมสซี่ยิงจุดโทษไม่เข้าค่ะ อาร์เจนตินาแพ้ดวลจุดโทษ 2-4 นะคะ และชิลีป้องกันแชมป์ได้อีกสมัย หลังจบการแข่งขันเมสซี่ช็อกแฟนบอลค่ะประกาศว่าเขาเลิกเล่นทีม ชาตินะคะ
No es para mí.
เขาบอกว่าสำหรับเขาจบลงแล้ว ซึ่งเป็นการแพ้ในนัดชิง
Lamentablemente lo busqué,
ครั้งที่ 4 ในการเล่นให้ทีมชาติ
era lo que más deseaba.
เขาเจ็บปวดที่ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ และพลาดจุดโทษก็ถือว่าเป็นเหตุผลสำคัญอย่างมาก แม้เมสซี่จะประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนาทุกรายการรวมถึงได้รางวัลเกียรติยศบัลลงดอร์ 4 สมัย แต่เขาไม่เคยพาอาร์เจนตินาไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้เลย
Romero.
แพ้ในรอบชิงโคปาอเมริกาใน ปี 2007 2015 และ
Messi na bola, no canto, rasteiro, bem batida.
2016 นะคะ รวม ถึงแพ้เยอรมนีในรอบชิงชนะเลิศ
Tudo igual. A esperança chilena nos pés de Sanches.
ฟุตบอลโลกในปี 2014 ด้วย ซึ่งเมสซี่ยิงประตูไม่ได้
Tá lá dentro. A área
แม้แต่ลูกเดียวในนัดชิงทั้ง 4 แมตช์ค่ะ
de La Roja não poderia ser mais especial.
เมสซี่นั้นติดทีมชาติทั้งหมด
Em solo chileno.
122 นัดนะคะ ยิงไป 55 ประตู และได้แชมป์กับอาร์เจนตินาด้วยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในปี 2008 ที่กรุงปักกิ่ง รวมถึงแชมป์ฟุตบอลเยาวชนโลก U20 ในปี 2005 เท่านั้นค่ะ